สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกบ้านทุกซองเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เย้าก็ได้มา เปิดของขวัญอีกเปิดกล่องอีกแล้วจ้ะพี่น้อง กล่องข้างในนี่มีหยังแหน่ค่ะพี่น้องมาเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ มาจากมิวนิกค่ะมาจากมิวนิก พี่เก๋ส่งมาอีกแล้วจ้ะบ่รู้ว่าอีหยังแหน่ข้างในเนาะค่ะเนาะแต่ว่าที่แน่ๆรู้เลยเนาะค่ะว่าเป็น กระเทียมป่าเนาะค่ะเพราะว่า ทางพี่เก๋กระเทียมป่าหลายค่ะพี่น้องพี่น้องหลายๆท่านที่เห็นคลิปกระเทียมป่าของเย้าเนาะค่ะเนาะ อันนั้นบ่แม่นคลิปของเย้าเด้อค่ะพี่น้องเป็นคลิปของเอื้อยที่เพิ่นส่งมาให้เย้าเนาะค่ะเนาะเพราะว่าทางเย้าบ่มีกระเทียมป่าค่ะพี่น้องเย้าถึงได้เอาไปปลูกไว้ในป่าเนาะค่ะเนาะเพราะว่าป่าทางเย้านี่เป็นต้นไม้ที่แบบว่า เขาเจ้าตัดหลายเนาะค่ะเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ มันเป็นเขาแล้วก็เป็น คลองน้ำอยู่ค่ะแต่ว่า มันทั้งเป็นแบบว่าตั้งใดบูค่ะมันบ่มีกระเทียมป่าเนาะค่ะเนาะอันที่พี่น้องเห็นหลายๆท่านที่เย้าไทยคลิปลงไปเนาะค่ะมันบ่แม่นกระเทียมป่าทางเย้าเนาะค่ะมันเป็นกระเทียมป่าทางมิวนิกเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็เอื้อยเพิ่นก็ไปเก็บมาจังซี่เพิ่นก็ถ่ายมาให้เนาะค่ะเนาะเย้าก็ได้ลงคลิปเนาะค่ะเนาะเพราะว่าช่วงนี้เย้าบ่ค่อยมีคลิปเนาะค่ะก็เอื้อยเพิ่นก็ซอยอีกคือเก่านะคะพี่เก๋เนาะค่ะต้องกราบขอบพระคุณพี่เก๋หลายๆค่ะที่ซอยน้องทุกอย่างเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นแนวอยู่แนวกินหรือเสื้อผ้ารองเท้าเนาะค่ะเนาะก็ส่งมาให้น้องมาเยี่ยมน้องก็แทนที่สิมาโตเป่าก็บ่มาโตเป่าเนาะค่ะก็ซื้อผักซื้อหญ้าซื้อนั่นซื้อนี่หมูปงหมูปลามาให้น้องเนาะค่ะเนาะต้องกราบขอบพระคุณพี่เก๋หลายๆอีกเที่ยหนึ่งเนาะค่ะกราบขอบพระคุณพี่เก๋มากมายเนาะค่ะเนาะซอยทุกอย่างค่ะ ซอยทุกอย่างเลยเนาะค่ะเนาะ กะเย้าก็สิได้มาเปิดให้พี่น้องเบิ่งอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องก็สิเห็นว่าเย้าเนี่ย เป็นหยังคืออ้วนขึ้นเนาะค่ะเนาะ เย้าอ้วนขึ้นเพราะว่าเย้ากินยาเนาะค่ะเนาะก็มีพี่เก๋แล้วมานวดให้เนาะค่ะเนาะ พี่น้องหลายๆท่านที่ติดตามคลิปเย้ามาเนาะค่ะเนาะก็สิเห็นว่าเย้าปวดแขนเนาะค่ะปวดแขนหรือว่าเป็นสะบักจมเนาะค่ะเนาะพี่เก๋เพิ่นก็มานวดให้เนาะค่ะมานวดให้แล้วก็มาพยายามที่สิให้เย้ายกแขนขึ้นเนาะแต่กี้เย้ายกแขนบ่ได้เด้ค่ะยกแขนขึ้นหัวจังซี่บ่ได้เด้ค่ะพี่น้องซุมื้อนี้สระผมก็ได้แล้วค่ะมัดผมก็ได้แน่แล้วค่ะถึงแม้ว่ามันสิยังบ่ทันได้ นั่นปานใดเนาะค่ะแต่ว่าเย้าก็สามารถลูบหัวเจ้าของลงหลังได้เนาะค่ะมันก็เจ็บๆจักหน่อยเนาะค่ะเพราะว่า ขัดอยู่แขนเนาะค่ะเพราะว่าเขาเจ้าเอิ้นว่า หินปูนเนาะค่ะเนาะเป็นหินปูนเนาะค่ะ หินปูนเกาะกระดูกเนาะ หรือเขาเจ้าเอิ้นหลายๆอย่างเนาะค่ะเนาะทางหมอเขาเจ้าก็เอิ้นไปอีกแบบนึงเนาะค่ะคนไทยเฮาก็เอิ้นไปอีกแบบนึงเนาะค่ะเนาะจ้าบัดนี้มาเปิดคลิปเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> เอามาแม่นมาเปิดกล่องกันเนาะค่ะว่าข้างในมีอีหยังแน่เนาะค่ะต้องกราบขอบพระคุณพี่เก๋อีกเทื่อนึงแล้วก็กราบขอบพระคุณพี่น้องปองไปที่เขามาให้กำลังอกกำลังใจเย้าเนาะค่ะเนาะแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เย้าบ่มีก็มีเพื่อนๆช่วยเหลือทุกท่านเนาะค่ะเนาะต้องกราบขอบพระคุณถึง พี่น้องป้องไปที่ คอยติดตามคลิปนำเนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณพี่ๆที่มีน้ำใจต่อเย้าทุกท่านเนาะค่ะเนาะต้องกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะลุ้นกันค่ะข้างในเนาะค่ะว่ามีหยังแน่เนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้เย้าอาจสิบ่ได้เข้าไปให้กำลังใจหมู่ได้ไลฟ์สดปานใดเนาะค่ะเนาะ เย้ากะ เฮ็ดสามช่องเนาะค่ะบ่แม่นโลภมากเด้อค่ะพี่น้อง มันบ่แบบคล้ายๆว่ามันบ่มีอีหยังเฮ็ดค่ะพี่น้องเย้าก็เลยเฮ็ดไปเพิ่มไป3ช่องเพื่อมีรายได้เนาะค่ะเนาะ สิว่าโลภมากก็สิแม่นคือว่าหั่นล่ะเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> โลภมากเฮ็ดหลายช่องเนาะค่ะแต่ก็เมื่อยเนาะค่ะเนาะ ละเย้าตอบคอมเมนต์ช้ากะ ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องอีกเทื่อนึงคือกันเนาะค่ะเนาะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะกระเทียมป่าค่ะพี่น้องกระเทียมป่า เย็นๆค่ะข้างในเย็นๆเพราะว่าข้างนอกเพิ่นอุ้ยเพิ่นอากาศหนาวเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องกระเทียมป่าค่ะ กระเทียมป่าพี่เก๋เพิ่นส่งมาให้ค่ะพี่น้องนี่ อากาศเย็นๆข้างนอกค่ะถุงเย็นเจี๊ยบเลยเนาะค่ะ อุ้ยถุงอันนี้ดีๆเลยนี่ ถุงดีๆเลยจ้ะ นี่ค่ะรองเท้าเอื้อยเพิ่นส่งมาให้ค่ะพี่น้องรองเท้าเนาะค่ะเนาะหลายคู่แล้วค่ะ ส่งมาไว้ให้น้องใส่เล่น นี่ค่ะ ส่งมา3คู่ค่ะ สวยๆค่ะสีแดงอันนี้พี่เก๋บอกว่าเอาไว้ใส่ เดินเล่น นะคะเนาะ หลายอย่างค่ะพี่น้อง ได้เกิบ เจ้ากับบ่ได้ซื้อค่ะเพราะว่าพี่เก๋ก็เอา ส่งเกิบมาให้หลายคู่ค่ะ แล้วก็เพิ่มมาอีก3คู่ค่ะพี่น้อง แล้วก็ส่งกระเทียมป่ามาให้อีกค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้เย้าเอาไปปลูกเนาะ ปลูกแล้วมันหน่อยเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยส่งมาอีกค่ะอันนี้เพิ่นว่ามีแต่อ้วนๆค่ะแต่เย้าเปิดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เปิดให้เบิ่งค่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวก็สิไปปลูกป่าซอยซาดอีกเนาะค่ะเนาะ มื้อแลงเนาะค่ะเนาะเย้าก็สิ ไปเฮ็ดคลิปปลูกเนาะค่ะไปเฮ็ดคลิปปลูกอยู่กับเกษตรริมรั้วต่างแดนเนาะค่ะเนาะFamily Wedekind เนาะค่ะเนาะก็เป็นช่องหนึ่งเป็นอีกช่องหนึ่งของเย้าเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีอีกช่องหนึ่งก็เป็น Nongyao Eating Show เนาะค่ะพี่น้องฝากพี่น้องเนาะค่ะเนาะฝากพี่น้อง ไปติดตามรับชมในคลิปกินของเย้าเนาะค่ะเนาะ Nongyao Eating Show เนาะค่ะเนาะแล้วก็ เกษตรริมรั้วต่างแดนFamily Wedekind เนาะค่ะพี่น้อง ฝากเลยนะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องงามๆค่ะ งามๆเลยค่ะพี่เก๋ว่างามคักค่ะเดี๋ยวเย้าก็สิแกะเบิ่งซะก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง งามคักค่ะพี่น้อง เนาะค่ะเนาะ งามงาม เย้าสิกดเอาถ่ายรูปเอาจังใดบุ <laughs> งามคักค่ะพี่น้องผู้ใด อ้วนๆเลยเนาะค่ะเนาะพี่เก๋บอกว่า เย้าขุดลึก บ่เพียงพอเนาะค่ะเนาะเย้าต้องขุดให้ลึกกว่านี้เนาะค่ะเพื่อที่จะให้เพิ่น แผ่ออกมาหลายๆเนาะค่ะเนาะ คันว่าเย้าปลูกทันเนาะค่ะเนาะหมากเพิ่นก็อาจสิเป็นหมากแล้วก็ อาจสิโลนลงหลายเนาะค่ะก็สิแพร่พันธุ์ไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะเย้าก็สิไปปลูกป่าซอยสาดอีกคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องแล้วก็พื้นที่หม่องที่มันติดกับแดนตาเนาะค่ะเนาะมันก็เป็นแบบที่ร่มที่ร่มแล้วก็ปนแสงแดดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าต้นกระเทียมป่าเพิ่นก็มักแบบว่าที่ร่มจักหน่อยเนาะค่ะเนาะแล้วก็มักหม่องชื้นๆเนาะค่ะเนาะ คิดว่าก็สินั่นเนาะค่ะไอ้ที่ย่าปลูกไว้ปีกายนี่อยู่บ่อนนั่นเนาะค่ะก็เกิดอยู่ประมาณ 3-4 ก่อเนาะค่ะเพราะว่า ปีที่แล้วหันเย้าได้ไปเอาอยู่ข้างๆบ้านเขาเจ้าเนาะค่ะแต่ว่ามันหังเป็น บ้านติดป่าเนาะค่ะเนาะบ่รู้ว่าเขาเจ้าไปเอามาปลูกหรือว่ามันเกิดเองเนาะค่ะแต่ว่ามันผัดลามออกมาจากบ้านเพิ่นมาอยู่นอกหัวเนาะค่ะเนาะปีกายนี่มันกำลังสิหลายค่ะพี่น้องแล้วบัดที่นี่เย้าค่าจะไปเก็บเห็ดค่ะพี่น้องเย้าก็เลยบ่ได้ไปได้เอาหมากมันมาไว้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าอันที่เอามาปลูกก็มีหมากอยู่ค่ะมันหังบ่หลายค่ะแต่บ่รู้ว่ามันสิเกิดให้บ่เนาะค่ะเนาะที่หมากมันหล่นเนาะค่ะเนาะเย้าก็ รู้สึกว่าสิเอาไปหว่านไว้อยู่เด้ค่ะแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้แน่ใจว่ามันสิเกิดบ่เกิดเนาะค่ะแต่ว่าอันที่ฝังไว้เนาะค่ะมันก็ติดแล้วเนาะค่ะมันก็เกิดเริ่มป่งขึ้นมาแน่แล้วเนาะค่ะถึงมันสิได้บ่หลายแต่ปีนี้เย้าก็ได้หลายขึ้นเนาะค่ะเพราะว่าพี่เกเพิ่นก็ส่งมาให้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าทางป่า มิวนิกเนาะค่ะเนาะพี่เก๋เราไปย่างอู้มันหลายคักอีหลีค่ะพี่น้องเนาะค่ะพี่น้องหลายๆท่านเนี่ยบอกว่าโอ๊ยทางเอื้อยคือทำบ่ทันได้เกิดทางเยาบ่มีค่ะพี่น้อง <laughs> ทางเยาบ่มีค่ะพี่น้องมันเป็นคลิปมาจาก พี่เก๋เนาะค่ะเพิ่นส่งคลิปมาให้แล้วบัดทีนี้เยาบ่รู้ว่าสิเว้าว่าจั่งใด <laughs> เยาเว้าบ่ค่อยเก่งปานใดเนาะค่ะเยาก็เลยเอาคลิปบ้างแล้วก็เอาเสียงเพลงจากค่ายมาสเตอร์ลงเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเยาบ่รู้ว่าเยาสิเว้าจั่งใดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เยากะระยะบ่เป็นแล้วเยาก็ตัดต่อคลิปบ่ค่อยเก่งเนาะค่ะเยาก็เลย <laughs> เอาเพลงลงเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เนาะค่ะเนาะก็ ยุ่งอยู่กับน้องแบล็กกี้น้องแบล็กกี้เนาะค่ะเนาะแล่นนำก้นตลอดเนาะค่ะเดี๋ยวเยาก็สิได้พาน้องแบล็กกี้เข้าป่าเนาะค่ะแต่ว่าฟ้าครึมๆแดดออกทั้งครึมทั้งแดดออกทั้งฝนตกค่ะพี่น้องเนาะค่ะบ่รู้ว่าสิย่างได้ไกลปานใดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเยาก็สิเข้าไปจักคราวค่ะไปปลูกอันนี้เนาะค่ะไปปลูกกระเทียมป่าในป่านำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะจ้าค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะพี่น้องต้องกราบขอบพระคุณพี่เก๋ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องปองปายขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน เนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากมายเนาะค่ะเนาะพ้อกันคลิปใหม่จ้าบ๊ายบายจ้า